สวัสดีค่ะ เจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้ตอนกลางคืนอยู่ประมาณน่าจะโอกาซังอิมานันจิเดสกะ
わかりません。
วากาลิมาเซนแปลว่าไม่ทราบนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากบ้าน เพื่อจะเดินไปดูดอกซากุระตอนกลางคืนกัน เราจะไปดื่มกันนะคะ เราจะไปนั่งดื่มกันสองคนใต้ต้นซากุระ
そこはこれ、
หืมอ่าค่ะโอกาซังคนคมบังวะ
こんにちは。
คนนี้ชื่อว่า
こんばんは。
ไฮตะกิมาสคือเราสองคนจะไปโอกาไปกับโอกาซังสองคนเองนะคะ ไปรถเบนซ์โอกาซัง คือทางที่จะไปดูซากุระคือทางที่เราพาลี่จังไปเดินนั่นแหละค่ะ ทุกๆคน แต่คือโอกาซังเดินช้า แล้วก็ค่อยๆเดินไป แต่เราก็มีเครื่องดื่มไปด้วยนะคะ ไปกันค่ะ เราจะถึงกันกี่โมงนะคะโอกาซังยังบอกว่าหนาวหนาวหนาวจะขอกลับแล้วค่ะ
向こうまでよいかんな。向こうまでよいかんな。
<laughs> เดี๋ยวไปกันนะคะไปกันค่ะ ให้ให้โอกาซังเดินหน้าไปก่อน <laughs> โอกาซังไปซื้อเครื่องดื่มมานะคะ แล้วก็ของขบเคี้ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวนะโอกาซังไม่ทราบพูดอะไรนะคะ เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้เราได้คุยกันกับโอกาซังแล้วนะคะ คือโอกาซังบอกว่า ตอนแรกเราจะไปดูที่แบบซากุระเยอะๆที่คุณพิงคำคอนเทนต์นะคะ เดินมาถึงในนิดนึงโอกาซังบอกว่าเราเปลี่ยนทาง เราจะไปกันข้างสถานีรถไฟแล้วค่ะ เพราะว่ามันไกลแล้วก็ลมแรงมากเลยนะคะ ทุกคนลมแรงมากเลยค่ะ ก็คือไปกันสองคนนี่แหละค่ะ <laughs> นี่ก็ฟิตเนสก็อยู่ฟิตเนสนะคะฟิตเนสอยู่ข้างๆบ้านที่โอกาซังจะมามาออกกำลังกายมาเดินเดินในน้ำทุกเช้านะคะ ขยันมากเบนซ์เปิดประทุนโอกาซังนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่ม แล้วก็เครื่องของขนมขบเคี้ยวเรานะคะ จริงๆแล้วเราคุยกันเราจะเลี้ยวขวาที่มีซากุระเยอะๆเนี่ยนะคะ เอาไปเอามาโอกาซังเริ่มเปลี่ยนใจ จะเลี้ยวซ้ายไปค่ะ เลี้ยวซ้ายก็ซากุระก็สวยเหมือนกัน คือลมมันแรงอะสงสารโอกาซังด้วยนะคะ แกก็อุตส่าห์ชวนเรา เดี๋ยวรีบไปกดไฟกันนะคะ โอกาซังโกโกเดโชเอ็กโอกิเอกินะมาจิไงไนนะ กดตรงนี้นะคะ เพื่อให้รถจอด ตอนแรกตัดสินใจกันจะไปฝั่งนู้น โอเค go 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 ก็มีคนนั่งอยู่นะคะทุกๆคน ก็มีคนนั่งอยู่ใต้ต้นซากุระ
これ、
อืมฮิโตะก็ยิมัสเนี่ย
満タン。
มันตายแบบว่าสวยออกดอกแบบเต็มที่แล้ว
あ
วันนี้อากาศดีแดดดีมากเลยค่ะทุกคนคือ เอ่อคุณพิงก็ทำคอนเทนต์อยู่ในบ้านนะคะ สวยจริงเลยอะค่ะ ขนาดกลางคืนค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ตรงที่คุณพิงพาไปตอนนั้นนะคะ ก็จะมีร้านอาหารมีที่นั่ง แต่คือตรงนี้มันเป็นทางผ่านของอ่าไปอ่าสถานีรถไฟค่ะ ก็เลยไม่มีร้านอาหารนะคะ มีต้นซากุระ แต่ก็มีที่นั่งอยู่อ่ะคนลุกไปละ เดี๋ยวเราก็ไปจองที่ต่อโอกาซังこれお名前は何ですか
雪やな、
ฮะ
雪やな、
อูกิ
雪やな、
ยูกิอานากิ
雪やなぎ。
ยูกิอานากิคือร่วงหล่นแล้วล่ะค่ะทุกคนสวยมากเลย โอกาซังบอกยูกิอานากินะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาที่นั่งแล้วค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ ปลอดภัยค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ภัยอันตรายไม่มีนะคะ สวยจังเลย คืองามแท้ให้ตะโกให้โกโกอีเนะแปลว่าตรงนี้ดีนะ เอาตรงนี้แหละ มีไฟด้วย สวยจังเลยค่ะยกก็ชอบแปลว่าอุ๊บอัพ
これ反対。
อุ๊บอัพลุกขึ้นลุกลง อืมอ่าเรามาดูอุปกรณ์ของเราโอกาซังเบนสึโอกาซังโนเบนสึฮันไตกาวะอาชิอาชิเอ่อโนมิโมโนโตทาเบโมโนちょっと待ってอืมให้เดี๋ยววางของก่อนนะคะ
うん、フルーツ。
ก่อนการดื่มการกินของเรา
ええよ、これ。
ก็ก็อืม เรามีเครื่องดื่มเรามาพร้อมมาเพียบมาพร้อมเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็อยู่ในกระเป๋าอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณพิงเตรียมก่อนค่ะ เดี๋ยวโอกาสั่งดื่มนะคะ มาแล้วค่ะ คำปายแล้วค่ะ โอกาสั่งคำปาย โอ้ก็สั่งไปก่อนแล้วค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ <laughs> ไม่ทันแล้วค่ะ อุตส่าห์เอาไอ้นี่มาให้โอกาสั่งนะคะ
ここなん
ได้เห็นหน้าเลยเนาะ เห็นซากุระไหมคะ น่ารักจังเลย มีมีที่
ほんまや。
คอด้วยนะคะ <laughs>
嬉しい。
โอ้ยเดินมาร้อนเลยค่ะ
<coughs>
ฮะこれしたら大丈夫ですね。
うん。
เตรียมของมากลัวโอกาซังหนาวค่ะ ก็เลย เดี๋ยวคุณพิงนั่งแบบนี้ก่อน นั่งหันหลังให้โอกาซัง จริงๆแล้วก็ร้อน โอกาซังวัตชิอาซุยว่ะ ถอดเสื้อดีกว่าค่ะร้อน เราคนขี้ร้อนอ่ะเนาะ โอกาซังซามุย วัตชิอาซุย
うん。なんかの上から。
โอเคค่ะ ตามต่อกันค่ะ จะมีคนเดินผ่านนะคะ อากาศดีมากเลยอ่ะ
朝が行くのから、手ぶらで行かない。
อืม手、手袋はあった前がお、お友達の。โอกาซังซามุยโอเชียเตกุดาไซนะบอกว่าโอกาซังถ้าหนาวให้บอกด้วยนะคะ เพราะว่าเอาผ้าคลุมขามาให้ด้วยค่ะ คุณพิงขี้ร้อน คนขี้ร้อนค่ะ อืม
強盗機監視中見てますね。あなたのホイスト。
เดี๋ยวเทก่อน เปลวไอไตนะเปลว หืม โอกาซังโนมิโมโนวะ เสียงดังหน่อยนะคะ รถไฟอยู่ข้างสถานีรถไฟ ลมก็มาทางนี้พอดีค่ะ หน้าก็ได้ใหญ่ใหญ่ <laughs> อุ้ยดี สิบสององศาค่ะทุกๆคน อืม
そのカバン貸して。
โอกาซังこれレモンじゃないわ。ラム
さい。
ラム
違うよ。
แรม見てこれラム
ラムね。
うんラム私英語だからごめん。これ何欲しいこれお母さんซื้อมาผิดอ่ะ คุณพิงไม่ชอบเลยชอบดื่มมะนาวค่ะ โอ้ย ไม่เป็นไร ซื้อ อืม กลิ่นสุดยอดเลย อากาศดีมากเลยค่ะทุกๆคน เห็นหัวร้านอ่ะ โอกาซังก็โอกาซัง แฟลตในนะกะละ แฟลตก็เจ๊งชัยหมดนะคะ เอ่อ <laughs> รีโมทก็เจ๊งชัยหมดแล้วค่ะ โอกาซัง何やりますอ๋ออ๋ออาทาเบโมโน
うん。
โอกาซังหาหาของทานค่ะ
あれ、どこら辺に行ったやろ。一番上に乗してたけど。
สวยงามมากเลยค่ะทุกๆคน กลางคืนนะคะ อืม สวยมากเลย อืม ยอดมากเลยค่ะ สวยจริงๆ สวยมากเลย ก็ยังมีอีกต้นนะคะ อยู่ตรงนู้น ค่ะ ลากยาวมาเลยค่ะ อ่า こんにちは こんにちは นู่นค่ะ โอกาสั่งนั่งดื่ม อยู่ตรงนู้นค่ะ
ここだけでやろう。
ฮะ 綺麗ですよ。お母さんも綺麗でしょ。綺麗แปลว่าสวยงามนะคะ ถ้าขี้เหร่บ้านเราเลยคือไม่ขี้เหร่นะคะ <laughs> ขี้เหร่บ้านเราคือแบบไม่ดีนะคะ แต่ขี้เหร่ญี่ปุ่นแปลว่าสวยงาม beautiful so beautiful อืม สวยมากเลยค่ะ ปีนค่ะ ปีน <laughs> ปีนถ่ายกับซากุระนะคะ <laughs> ความงามของซากุระค่ะ คุณพิงร้อนจนถอดเสื้อนะคะ แต่ก็อากาศก็เย็นอยู่นะคะ สิบสอง องศาค่ะ <laughs> แต่คุณพิงชอบอากาศเย็นๆสบายค่ะ สวยมากเลยนะคะ ปีนขึ้นบนเก้าอี้นะคะ ทุกๆคน เอาละค่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็ดึง <laughs> หนึ่งปีมีอยู่หนึ่งครั้ง แล้วก็แค่เจ็ดวัน ถ้าฝนตกก็ชะดอกซากุระออกไปหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไม่ได้ได้ชมเชย จะได้ชมเชยอีกทีตอนปีหน้านะคะ อืม ก็มีกลิ่นหอมๆน้อยๆ แล้วกลับไปตาก็บวมนะคะ ไปโอกาซังอยู่คนเดียวแล้วค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ อ่ามีคนมาเดินละ ไปค่ะ ไปหาโอกาซังก่อนนะคะ ปล่อยให้เดินอยู่คนนั่งอยู่คนเดียวค่ะ
寒いわ、帰ろう。
กลางคืนนะคะ ทุกๆคนก็ยังสวยอยู่กับโอกาซังค่ะ แต่คุณพิงก็เริ่มจะหนาวแล้วนะคะ โอกาซังก็มีที่คลุมขาให้แล้วนะคะ โอกาซังนั่งอยู่ข้างหลัง
うん。
โอกาซังอยู่ข้างหลังค่ะ โอกาซังเย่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 
ไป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 
ไปไปไปบาย บาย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  <laughs> ตำจอกตำจอก <laughs> ทุกๆคนคะสวยมากเลยค่ะ อากาศก็ดีมากเลย แล้วก็ ดีตรงที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่อันตรายเนี่ยแหละค่ะ คุณพิงชอบมากเลย คุณพิงมานั่ง ตอนนี้เพิ่งทุ่ม ทุ่มสามสิบสี่ สามสิบห้าเองนะคะ อ่ะ ทุ่มสามสิบหกแล้วค่ะ ก็ปลอดภัยดีไม่มีอะไรค่ะ มีกล้องหมดเลยทุกที่ ถ้ามีปัญหากล้องไม่เสียเหมือนเมืองไทยนะคะ <laughs> ไปยิกไปยิกไปเขาจนเข้าใจได้เนาะ โอกาซังอยู่ข้างหลัง คือไม่ใช่คุณพิงตัวใหญ่คุณพิงอ้วนนะคะ โอกาซังตัวเล็ก ให้คิดอย่างนี้ให้เข้าใจอย่างนี้นะคะ ทุกๆคน <laughs> 私話しましたはお母さん後ろ、私太ったじゃない。お母さん体小さい。本当、 <laughs> 本当私太ったじゃない。お母さんが体が小さい。
縮んだ。小さくなった。
<laughs> เลยแบบบังเบียดบังโอกาซังหมดเลยนะคะทุกคน เรามาดูซากุระกันอย่างสวยงามกันสองคนแล้วก็ดื่มแล้วกินกันสองคนนะคะ คนผู้คนก็เดินไปเดินมานะคะ ก็ ก็นั่งตรงนู้นตรงนี้กันนะคะก็คือแต่คือถ้าถ้าจะไปตรงที่เราจะไปกันที่เราคุยกันไว้อะตอนเราที่เราตั้งใจกันตอนกลางวันที่คุยกันไว้นะคะ ก็คือมันไกลไกลไกลมากสำหรับโอกาซังค่ะโอกาซังคงเดินไม่ไหว แล้วก็มันก็หนาวด้วยนะคะ คือคนอายุ แปดสิบสี่ ปีนะคะ ก็ถือว่ายังแข็งแรง แกก็มีเบนซ์เปิดประทุนเข็นเครื่องดื่มมาให้คุณพิงค์ไปซื้อตอนแรกคุณพิงค์ว่าโอกาซังจะไปจะไปเอ่อซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก่อนค่ะ โอกาซังบอกว่าซื้อไปแล้วจะไปซื้อทำไมมีของเยอะแยะเอออะไรอย่างเงี้ยไอ้เราโอกาซังไว้กินแบบเปรี้ยวๆนะคะ ไม่ไม่ไม่กินเลยเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆนั่นแหละเอามาให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแกก็เป็นคนพูดคุยตลกนะคะโอกาซังน่ารัก 飲まないの？
うん、飲まない。
なんで？
寒いもん、寒いもん、飲んだら。
寒い？うん。もうそろそろ帰りましょうか。
あの、
まだちょっと、ちょ、ちょっと、もう少し。
向こうのとこでね、ちょっとね、
綺麗ですか？
一輪だけね、
うん。
お、お父さんに持って帰ってあげるしね。
はい、わかりました。でも秘密よ。
うん。
うん、オッケー？ <laughs> เรามีเรื่องคุยกันกับโอกาซัง โอกาซังบอกว่า อยากจะเอาดอกซากุระไปไหว้โอโตซังนะคะ ก็คือคุณพิงค์เลยบอกว่า โอเคเดี๋ยวฉันจัดให้ แต่เป็นเรื่องความลับนะฮิมิสึนะฮิมิสึแปลว่าความลับ เพราะว่าจริงๆเราตัดไม่ได้จับไม่ได้ทำไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะทุกๆคน แต่คือตอนกลางคืนไม่เป็นไรค่ะ คือเดี๋ยวคุณพิงค์จะจัดเพราะโอกาซังก็อยากจะไปให้โอโตซังนะคะ อืม อยากจะไปให้โอโตซัง นะโอโตซังโอมิยาเงะนะ
うん。
โอมิยาเงะแปลว่าของของฝากของขวัญนะคะทุกๆคน อืม โอกาซังก็หนาวแล้วสงสารจังเลย จะต้องเก็บข้าวของหรือหรือเปล่าเนี่ย โอกาซัง
うん。
これまままだこれ終わり帰りましょうこれがあね入れますね
うん。
うん後でいいもう少しいいบอกว่าให้หมดนี่ก่อนได้ไหมคะ เพราะว่ามันเทไม่ได้ เดี๋ยวมันจะหก มันจะกระเชาะนะคะ เรื่องเรื่องคุณพิงค์ติดลมค่ะ อืม สวยงามมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆที่รักมาจังเลย แก๊งจีต้าจุงแพทจังนะ ประหลัดหนิงโอนี่จัง โอนี่จังก็เออคือคุณสุนทรนะคะ เป็นสามีของคุณจีต้าจุง จีต้าจุงสาฉายาคือคุณสวยนะคะ คุณแพทก็มีฉายา คุณพิงค์ฉายาอีอ้วนนะคะ จริงๆแล้วคุณพิงค์ก็ไม่ได้อ้วนหรอก แค่แค่กล้องมันทำให้คุณพิงค์ดูไม่ดีเฉยๆค่ะ <laughs> โอกาซังตัวเล็ก มันก็เลยทำให้คุณพิงค์ตัวใหญ่นะคะ อ่า จริงๆ รถไฟผ่าน รถไฟผ่าน คือโอกาซังแกหนาวแล้วค่ะ ต้องรีบละ รีบ รีบแล้วก็ต้องเก็บข้าวเก็บของ คุณพิงค์ก็จะต้องเตรียม อืม หนาวขนาดไหนก็ต้องใส่น้ำแข็งค่ะ <coughs> นิสัยคนไทย ล็อกก่อน ไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะ เพราะว่า อ่า มัน มันเป็นกลางคืน แล้วมันก็ ไม่ค่อยจะมีแสง ตอนแรกจะมากลางวัน โอกาซังบอกว่ารอมากินตั้ง นั่งใต้ต้นซากุระเรามาดื่มกัน แล้วก็ซื้ออะไรเอาของอะไรมากินแล้วเดินไปตรงนู้น ที่มีผู้คนเขานั่งกันเรียงกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเดินมาได้ไม่ถึง ไม่ ยังไม่ออกถึง เอ่อ หน้าบ้านเลยค่ะ ตึกหน้าบ้าน โอกาซังบอกว่า อืม คิดใหม่แล้ว ขอเปลี่ยนมาหน้าเอกินะคะ สถานีรถไฟเขาเรียกเอกินะคะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณพิงค์เตรียมข้าวของให้โอกาซังก่อนนะคะ ไปกันแล้วค่ะ กลับกันแล้วนะคะ โอกาซังไปก่อนละ โอกาซัง สวยมากเลยนะคะทุกๆคน โอกาซัง ดอดอกออี กอกออี มาเตเต คาบังในดะกะล่ะ どこいいですかถามโอกาซังนะคะ ที่ไหนดี เรากำลังจะทำเรื่องที่ไม่ดีกันค่ะ <laughs> สวยงามมากเลยค่ะ บายบายค่ะซากุระบายบาย さよなら さよなら แปลว่าลาก่อนนะคะ ไปโอก้าซัง
信号渡らずに向こうで渡ろうか。
นานี้
信号渡らずに向こうで渡ろうか。
信号ないよ、ここ。お母さん。
ここあるよ。
ああ、歩きたいの？
違う。
ここいいじゃない？違う？
ここ渡ろうか。いや、あそこ、リビング、ヘミングの前通らんならんさ。見えるさか。
うん、大丈夫じゃん。うん。オッケー。
しばらく待ってる。
เรากำลังจะกลับกันนะคะ เราก็ได้ทำอะไรที่ไม่ดีไว้แล้วนะคะ ไปกันค่ะ แล้วก็มีคนเดินมา คุณลุงเลี่ยงก่อนนะคะ โอเค ความสวยงาม
滑り落ちは、滑り落ちるわ。左やから。
大丈夫です。心配ない。โอกาซังกับเบนเปิดประทุน โอกาซังอายุแปดสิบสี่ปีนะคะ ใจสู้ น่ารักมาก โอกาซังสุด เอ่อ ยาซาชิ ยาซาชิ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคนใกล้นิดเดียวเอง ใกล้บ้านนิดเดียวฟิตเนส ร้านอาหาร มหาลัย อยู่ใกล้บ้านเรามากเลยค่ะสถานีรถไฟก็สวยเนาะตอนกลางคืนเนี่ยไปกันค่ะ
かったです。
มาหน้าบ้านถึงบ้านตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็มาทักทายคนที่เขาเช่าบ้านเช่าห้องค้าขาย ตรงข้ามก็จะเป็นอมมหาลัยถึงบ้านแล้วค่ะโอกาซังอิมาเดงกิอาริมาสึดะการะอาริกาโตชิไตอาริกาโตโกไซมัส
ありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาตายเรชิกุโอเนไงชิมัสค่ะ คือขอบคุณมากนะคะ ที่ชมคลิปคุณพิงค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณพิงค์ด้วยนะคะ วันนี้ไปกับโอกาซังบ๊ายบายโอกาซังบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
バイバイ、バイバイ。
ขอบคุณค่ะ。